และวิดีโอนี้ครับผม part ที่5อีแล้วครับผมนี่เป็นไง นะครับผมเอ้า โทษทีครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการ วิดีโอนี้น่าจะได้เข้ามุมครับท่านผู้ชมครับน่าจะได้เข้ามุมเดี๋ยวจะตัดตรงมานี่เลยตรงแท็กแมคโครเนี่ยโอ้โหเลยเยอะอยู่นะ ไม่รู้ได้เข้าหรือเปล่านะ น่าจะได้มั้งไปลุยกันเลยลุยลุยลุยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะท่านผู้ชมเนาะป่ะเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จง่ายนะครับผม แต่งานเราก็เดินอยู่นะ ก็เป็นวิดีโอละมุมแล้วกันนะวิดีโอหนึ่งก็เข้ามุมหนึ่งวิดีโอหนึ่งก็เข้ามุมหนึ่ง โอ้แต่อันนี้มันหมุนช้ามากเลยอะ แต่ผมพยายามขับเร็วๆแล้วกันนะ โอ้ยหมุนอ้อมไปเลย พยายามขับให้เร็วที่สุดนะครับ คุณผู้ชมดูเงาเลยเงาไอ้นี่นะโคตรสวยอะ โอ้โห ผม ตักช้อนไปโอ้โห ช้อนจะแบบ จนอุ้มแล้วแม่งยังทะลุออกจากบุกี้อ่ะโอ้โห ไม่แก้เขาไม่แก้เลยอ่ะตรงเนี้ย โอ้ดูเงาดิดูเงาดิดูเงาเวลามันสวิงดิ แหมดูดิ <laughs> สุดยอดอ่ะ เราไม่มีปีกครับท่านผู้ชมครับตามจริงมันต้องแต่ง slope ด้วยนะ แต่นี้ มันแต่งไม่ได้ครับมันไม่สามารถลูบได้เหมือนรถจริงนะครับทุกคน เห็นไหมมันไม่สามารถลูบได้นะครับเดี๋ยวบ่อน่าจะเป็น บ่อของ วิ่งดินนะครับบ่อน่าจะเป็นงานวิ่งดินนะครับ อุ้ยต้องมาอีกนี่หว่าต้องขยับมาอีก ขยับมาอีกนะเนี่ย มันไม่ได้เลย เดี๋ยวโยนไปข้างหน้ารอแล้วกันนะ โอ้ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เฮ้ยมืดแล้วว่ะ อันนี้ไม่ต้องทำก็ได้มั้ง เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้ว มีคนดูบอกว่าอยากดูขุดสระสองชั้น อันนี้เป็นการลอกสระนะไม่ใช่แบบขุดสองชั้นนะโอ้ดู ภูมิใจว่ะ <laughs> มีคนดูอยากดูขุดสระสองชั้นเฉยว่ะ เดี๋ยวงานหน้าทำให้นะครับเอาทีละงาน อันนี้เป็นการลอกสระ โอ้โหเราต้องไปลงล้วงเอาดินตรงนั้นนี่มา แย่แล้วแย่แล้ว ลงไปล้วงเอาดินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเข้ามุม โอ้โหมีปลาไหลหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ล่างสระเลยนะครับ เดี๋ยววาร์ปเวลาก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกลางคืนสักเท่าไหร่นะครับผม morning เลยนะครับผม โอเคลุยกันต่อมา มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว จัดไปครับ โอ้ยมืดเกินลูกพี่มันมืดไปมันมืดไปลูกพี่เออ เอาละ เป็นสระยังท่านผู้ชมสามารถกักเก็บน้ำได้เนาะ เป็นสระแล้ว แดดมาให้ทีเถอะเว้ย แดดมาให้ทีเถอะช่วยผมหน่อยครับสนับสนุนผมหน่อยครับ เฮ้ย แม่ ขนาดแดดออกยังไม่สว่างเลยยาวๆยาวๆ จืบโอ้โหรถเอียงนี่ไม่ดีนะท่านผู้ชม ทำงานเอียงๆแบบนี้ไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องทำอ่ะเนาะ มันก็ต้องทำเพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีที่ยืนนะจะให้ทำไงอะ ตรงนี้สูงเกิน เอาละไป ทีนี้ถอยกลับได้เลยครับผมไปครับผม อู้เหนื่อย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  ขึ้นได้ปะเนี่ยขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้ชิวครับแค่นี้ชิว ชิวชิวชิว ชิวจริงหรือเปล่า ตรงนี้ เดี๋ยวนะมันจะต้องมาแบบนี้นะเดี๋ยวผมยืนดีๆก่อนนะ ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณเนี้ยท่านผู้ชมมันจะเอียงๆหน่อยอ่ะเราต้องทำที่ยืนนะดิทั้งนั้นอ่ะ จะเอียงๆอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย จะอยู่ประมาณช่วงเนี้ย เดี๋ยวทำให้ดูนะ เดี๋ยวทำให้ดูมันจะอยู่ประมาณเนี้ย เฮ้ย เนี่ยมันจะอยู่ช่วงเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บมันจะอยู่ประมาณเนี้ย มันจะอยู่ประมาณนี้ครับผมสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เอาละเข้ามุมที่3งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะไขวาย ร้องแล้วขนลุกจังเลยเพลงนี้ เพลงสมัยเรียน ขนลุกชิบหาย ขนลุกมากนะครับลองคุณผู้ชมเป็นไหมครับเวลาร้องเพลงนี้แล้ว มันจะขนลุกสู้อ่ะขนลุกแบบ ขนลุก เปรียบเอ่ยหวยว่าเป็นเรือจ้าง ขนลุกไม่ใช่อะไรนะหนาวครับผมแน่ เอาละใกล้จะเสร็จแล้วเว้ย วิดีโอหน้าน่าจะเสร็จครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการ เก็บงานนะครับ ที่เหลือก็เก็บเดินรถเก็บขอบ เก็บคันดินนะครับ เข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว ถ้าใช้จอยตัวนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม ถ้าใครขับจอยตัวนี้ได้คือเก่งนะ <laughs> เก่งมากๆนะ เก่งผมคารวะเลยอ่ะ ขนาดผมใช้จอยตัวนี้แม่งยังแบบยังหนักเลยอ่ะ โคตรยากเลย นะครับผม ทำไมรู้สึกว่าสระมันไม่เท่ากันวะ ทำไมผมรู้สึกว่า สระมันดูไม่เท่ากันยังไงไม่รู้อะ <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชม มันใช่ปะเนี่ย ใช่อยู่มั้งเนาะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้ เดี๋ยวมันจะเพลินไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะยาวครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ โอ้โห มาว่ะ เดี๋ยว EP หน้ารีวิวนะครับผม